เศรษฐาแจงบินเช่าเหมาลำ 30 ล้านบาทไปร่วมประชุม UN เช้านี้ที่หมอชิต วันนี้ 19 กันยายน ครบรอบ 17 ปีรัฐประหารอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรระหว่างเดินทางการประชุมสมัชชาสหประชาชาติปิดฉากภารกิจสุดท้ายนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 23 แต่เวทีเดียวกันนี้ในวันนี้จะเป็นเวทีโลกแห่งแรกที่นายเศรษฐาทวีสินจะได้รับการเปิดตัวในฐานะนายกรัฐมนตรีไทยคนที่ 30 แห่งประเทศไทย นายกเศรษฐาเดินทางออกจากไทยตั้งแต่ช่วงเย็นวันที่ 18 กันยายนไปยังนครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกา และจะเดินทางกลับมาในวันที่ 24 กันยายนภารกิจหลักคือร่วมประชุมสมัชชาสหประชาชาติสมัยสามัญครั้งที่ 78 หรือ UNGA ทีมโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการไปครั้งนี้นายกรัฐมนตรีจะเน้นย้ำบทบาทของไทยเรื่องสิ่งแวดล้อมและความร่วมมือต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนอกจากนี้จะใช้โอกาสนี้เชื้อเชิญ Google Microsoft และ Tesla มาลงทุนในประเทศไทยโดยมีกำหนดเข้าหารือกับระดับ CEO เบอร์ 1 หรือเบอร์ 2 ของแต่ละบริษัทและมีกำหนดพบกับผู้บริหารสภาธุรกิจสหรัฐอเมริกาและอาเซียนหอการค้าสหรัฐอเมริการวมถึงภาคเอกชนสหรัฐซึ่งทางโฆษกสำนักนายกยืนยันว่าจะมีบริษัทเอกชนมาร่วมพบปะจำนวนมาก สำหรับกำหนดการที่เป็นทางการนายเศรษฐาจะถึงนิวยอร์กในช่วงเช้ามืดของวันที่ 19 กันยายนจากนั้นจะเริ่มภารกิจทันทีโดยร่วมการประชุมระดับผู้นำว่าด้วยเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG Summit ในหัวข้อ Mobilizing Finance and Investments and the Means of Implementation for SDGs Achievement แปลได้ว่าการขับเคลื่อนด้านการเงินการลงทุนและการบังคับใช้เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนจากนั้นช่วงค่ำจะร่วมงานเลี้ยงรับรอง วันที่ 20 กันยายนนายเศรษฐาจะร่วมเวทีประชุม SDG Summit 2023 ภายใต้หัวข้อ Fostering Partnership for Our Common Future หรือบ่มเพาะความร่วมมือเพื่ออนาคตร่วมกัน วันที่ 21 กันยายนนายเศรษฐาจะขึ้นกล่าวถ้อยแถลงในเวทีเสวนารวมกับประธานาธิบดีติเมอร์เลสเตประธานคณะกรรมาธิการยุโรปรัฐมนตรีต่างประเทศอินโดนีเซียและเลขาธิการบริหารของคณะกรรมการเศรษฐกิจและสังคมแห่งเอเชียและแปซิฟิก อย่างไรก็ตามการเดินทางในครั้งนี้มีประเด็นดราม่าตามมาเนื่องจากนายกเศรษฐาไม่ได้ใช้เครื่องบินของกองทัพอากาศเป็นพาหนะในการเดินทางเหมือนผู้นำประเทศคนก่อนๆโดยเปลี่ยนเป็นการเช่าเหมาลำเครื่องบินการบินไทยแทนด้วยงบประมาณที่สูงถึง 30 ล้านบาท จึงมีการถามจากสื่อมวลชนถึงความเหมาะสมของราคาหลายครั้งรวมถึงก่อนเดินทางซึ่งท่านนายกตอบสั้นๆว่าเคยแถลงไปหลายหนแล้ว ก็เอาตามคำแถลงแล้วกันว่ามันถูกกว่าที่เขาบอกมา ทั้งนี้ประเด็นดราม่าค่าเดินทางไปต่างประเทศไม่ได้โดนแค่ฝั่งรัฐบาลเท่านั้นนายปดิพัทธ์ สันติภาดาหรือม.อ๋องในฐานะรองประธานสภาผู้แทนราษฎรก็ถูกตั้งคำถามในกรณีนำคณะเดินทางซึ่งส่วนใหญ่เป็นสสพรรคก้าวไกลจำนวน 12 คนบินดูงานประเทศสิงคโปร์เรื่องประสิทธิภาพงานสภาและการจัดการปัญหาหมอกควันโดยใช้งบประมาณสูงถึง 1.3 ล้านบาทระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 กันยายน 2566 ซึ่งก็มีคำถามว่าราคามีความเหมาะสมหรือไม่เช่นค่าห้องพักต่อคนคืนละ 12,000 บาทหรือการนั่งชั้นธุรกิจในการเดินทาง ต่อมามีการชี้แจงเรื่องนี้จากหมออ๋องระบุว่าเป้าหมายการไปดูงานที่สิงคโปร์เป็นการต่อยอดจากคณะกรรมการขับเคลื่อนรัฐสภาโปร่งใสและสมรรถนะสูงที่ตนตั้งขึ้นซึ่งในเอเชียสภาไต้หวันและสิงคโปร์ได้รับการยอมรับในเรื่องนี้แต่เนื่องจากนโยบายจีนเดียวของกระทรวงการต่างประเทศทำให้ไม่สามารถเดินทางไปไต้หวันได้จึงเลือกเป็นสิงคโปร์ ส่วนเรื่องงบการเดินทางได้ถามไปยังเจ้าหน้าที่แล้วว่าบินด้วยสายการบินต้นทุนต่ำได้หรือไม่เจ้าหน้าที่ไปทำการบ้านมาปรากฏว่าไม่ได้เพราะมีระเบียบกระทรวงการคลังกำหนดไว้เช่นเดียวกับเรื่องโรงแรมที่พักได้บอกว่าอย่าให้ถึงงบสูงสุดคือ 12,000 บาทเจ้าหน้าที่ไปทำการบ้านมาได้โรงแรมที่เหมาะสมแต่เอกสารการเบิกเป็นการเบิกแบบเต็มที่ตามสิทธิที่บรรจุในระเบียบกระทรวงการคลัง ทั้งนี้หมออ๋องยืนยันว่าเป็นความตั้งใจอยู่แล้วที่จะทำสภาโปร่งใสถ้าตั้งใจจะโปร่งใสก็ต้องพร้อมโดนตรวจสอบพร้อมแสดงใบเสร็จเรื่องค่าใช้จ่ายและเมื่อเดินทางกลับมาจะมีการสรุปอย่างชัดเจนว่าใช้กับเรื่องอะไรเท่าไรบ้าง